มีวลีของคนญี่ปุ่นที่มีความหมายว่าการได้พบกันครั้งเดียว ที่เรียกว่าอิจิโกะ อิจิเอะ ซึ่งต้นกำเนิดของคำคำนี้มาจากพิธีชงชา เนื่องจากการที่ได้พบกับใครคนหนึ่ง จะเป็นโอกาสที่ได้พบกันครั้งเดียวแล้ว อาจจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกเลยก็เป็นได้ ดังนั้นช่วงเวลาที่พบกันเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด จึงเป็นปรัชญาที่นำมาปรับใช้ในชีวิต โดยเฉพาะในการทำงานว่าเราควรปฏิบัติและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี แก่คนที่เราได้พบเจอหรือลูกค้าอย่างดีที่สุด เพราะมันอาจเป็นครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายที่เราได้พบกัน หากเราทุกคนใช้ชีวิตโดยมองว่า อิจิโกะ อิจิเอะ หรือหนึ่งพบหนึ่งชีวิต เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราทุกวัน เราจะให้ความสำคัญกับทุกเสี้ยววินาที ทำทุกอย่างในชีวิตด้วยความตั้งใจและดีที่สุด เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนรอบตัวมากกว่าเดิม ซึ่งเท่ากับว่าหลังจากนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราจะไม่เสียใจเลย เพราะได้ปฏิบัติกับผู้คนที่เข้ามาในชีวิต อย่างเต็มความสามารถที่มีแล้ว ซึ่งจะเห็นได้จากวัฒนธรรมการต้อนรับ และการจากลาของคนญี่ปุ่นทุกๆบ้าน ที่ใช้หลักการนี้มาเป็นต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการรองรับผู้มาเยือนอย่างเต็มที่และอำลาแขกจนลับสายตา ผมหวังว่าปรัชญานี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน และอย่าลืมส่งต่อเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ผม showearthยศธร สวัสดีครับ